กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะจ๊ะที่อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผม เดินมาจากที่จอดรถนะ <laughs> ยังไม่ได้สแกนนิ้วเลยนะคุณผู้ชมพอดีว่ารปภ.แจ้งที่หน้าป้อมว่าเซลล์ต้นครับพอดีมีรถเทรลเลอร์มาลงผมก็เลยแบบปะโถ อะไรเนี่ยคือแบบว่าจะสิ้นเดือนอยู่แล้วเทรลเลอร์คันแรกเพิ่งจะมาโห เซ็งมากมายรอมาทั้งเดือนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามีคันไหนมาแต่ต้องบอกว่า คือของผมอะในโคราชอะรวมบุรีรัมย์จะมีทั้งหมดประมาณ 7-8 สาขา ถ้าไม่ลงที่ผมไปลงที่อื่นผมก็โยกรถมาได้นะถ้าสมมุติเนี่ยเป็นกรณีที่ รถลูกค้าที่จองกับผมไว้นะครับแล้วมานะคือไม่จำเป็นต้องลงที่นี่ที่เดียวก็ได้นะแต่สำหรับสาขาพิมายปกติมันจะต้องลงต้นเดือนนี่ไง แต่ว่ามันเพิ่งลงวันนี้คุณผู้ชมดูดิ จนวันที่20กว่าแล้วนะ23อะ เทรลเลอร์แรกเพิ่งจะลงเดี๋ยวดูซิมีคันไหนมาให้เราบ้าง นี่ครับก็มาลงวันอาทิตย์นะแล้วก็ที่มาผมมาถ่ายคลิปนี้คือวันจันทร์เป็นวันทำงาน นะครับก็มาลง3คันทั้งหมดเลย นะมี4ประตูอยู่2คัน มีแคปยกสูงอยู่1คัน นะครับนี่ เห็นไหม ทั้งเดือนเพิ่งจะมาลงที่สาขาพิมายเรา <laughs> คันแรกเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่คันแรกมาดูที่คันนี้ก่อน นี่ข้างหลังตัว Z นะครับคุณผู้ชม ตัว Z สีบรอนซ์เงินตัว Z เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด5สีนะมีขาวมุกมีบรอนซ์เงินมีเทาดำ ดำ ส้ม มีทั้งหมด5สีนะครับคันนี้เป็นบรอนซ์เงินนะครับถ้าสีขาวมุกเนี่ยเราต้องเพิ่มราคาเข้าไป 7,000 นะแต่สีอื่นเราไม่ต้องเพิ่มเลยส่วนในเรื่องของเกียร์เนี่ย คันนี้ที่มาลงนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับซึ่งตัว Z เนี่ยก็จะมีให้เลือก2เกียร์เหมือนกัน นะครับเป็นเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดาแต่ว่ามีแค่1เครื่องยนต์ให้เลือก ก็คือท่านจะเลือกเครื่องเกียร์อะไรก็ได้ แต่เครื่องยนต์เนี่ยจะมีแค่เครื่องยนต์ 1,900 เท่านั้นส่วนเรื่องของราคาเนี่ยถ้าเกียร์ธรรมดา 882,000 ถ้าเกียร์ออโต้ 917,000 นะครับ นี่ด้านหน้าที่เขาให้มาออปชั่นก็ประมาณนี้เลย นะหลายคนสงสัยมีนะบางทีผมถ่ายรูปส่งไปให้ลูกค้า ลูกค้าครับรถมาลงแล้วนะครับรับรถวันไหนดี พี่ครับทำไมรถผมมันเป็นสี two-tone <laughs> นะ นี่เพราะอะไรครับฝากระโปรง มันเป็นสีขาว เพราะว่านี่ครับเขา wrap กันรอยมานะฮะเนี่ยเวลาขนส่งเผื่อบางทีมีสะเก็ดหินมีกิ่งไม้อะไรเงี้ยพอรถมันขึ้นเทรลเลอร์มาเขาก็จะ wrap กันรอยมาแบบนี้ นะครับไม่ได้มี two-tone นะ <laughs> เรายังไม่ได้ทำสี two-tone มาขายนะครับฉะนั้นเขาก็ wrap กันรอยมามีแค่ X Series ที่เขาจะไม่ wrap มาเพราะเขาคงกลัวมันติดสติกเกอร์อะไรเพราะ X Series มันจะมีสติกเกอร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะ สำหรับตัว Z ก็ประมาณนี้เลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกอะไรได้มาครบกระจังหน้าโครเมียม นะครับแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 18 ยาง Bridgestone นะมีสัญญาณกันขโมยระบบป้องกันการลื่นไถลครบเลยนะสำหรับตัว Z นะก็สวยงามออปชั่นพื้นฐานครบ ระบบความปลอดภัยครบเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ นี่ตัว Z นะสำหรับใครชอบเป็น FC ตัว Z ก็ คันนี้เลย คันต่อไปนะครับ CAB4 นะครับรุ่นนี้ CAB4 รุ่นนี้เนี่ยจริงๆจะมีทั้งหมด 3 เกรดนะครับมี S มี LDA แล้วก็มี มี Z นะฮะถ้า S ล้อกระทะ LDA ล้อเป็นแบบนี้ถ้า Z จะเป็นล้อสี two-tone ฉะนั้นรุ่นนี้จะแยกง่ายมากๆนะครับแยกง่ายมากๆนะ นี่ด้านหน้านะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัว Z ยกสูงเลยถึงแม้เขาจะเป็นตัว LDA นะฮะนี่เห็นไหมเขาจะมีกระจังหน้าโครเมียมมาให้นะฮะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้ไฟตัดหมอกมาครบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะรถตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ย สังเกตตรงนี้ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นรูปแนวนอน นะจะเป็นรูปแนวนอนส่วนถ้าเป็นรถตัวยกสูงมันจะเป็นแนวตั้ง นี่อันนี้คือการแบ่งแยกระหว่างตัวสูงกับตัวเตี้ยเพราะว่าเดี๋ยวบางท่านจะงงนะครับเวลาที่เอาตัวสูงไปโหลดเอ๊ะตกลงอันนี้มันรุ่นอะไรเราจะไปซื้อแบบนี้เป็นตัวเตี้ยมีไหมก็คืออันนั้นเขาคงไปโหลดแล้วแหละนะครับเพราะว่ากันชนหน้ามันจะต่างกันแบบนี้นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ 779,000 บาท มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำถ้าบรอนซ์เงินหรือดำเนี่ยราคารถจะต้องบวกเข้าไปอีก 7,000 นะแต่ถ้าเกิดสีขาวก็ 779 เลยนะล้อแม็กขอบ 16 จากโรงงาน ยาง Bridgestone นะครับแบบนี้เลยนะมีกุญแจรีโมทมาให้แต่ว่ารุ่นนี้จะยังไม่มีเบาะหนังนะเพราะเบาะหนังเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ รุ่นนี้จะมีแค่เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีให้เลือกเท่านั้น นะครับแล้วก็ระบบเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับเกียร์ธรรมดาหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เนี่ย speed เท่ากันไหมเท่ากันนะครับมี 6 เกียร์เหมือนกันแล้วนะส่วนถ้าเป็น LDA อย่างนี้นะเกียร์เดียวก็คือธรรมดาเครื่องยนต์เดียวนะครับไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือก นะครับประมาณนี้นะ ส่วนอีกคันหนึ่งที่มาลงนะฮะ X Series ครับผม นี่ รุ่นสปอร์ตยอดฮิตของเราไม่ว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยนะครับก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่แต่งสวยมาจากโรงงาน นะครับผม X Series คันนี้นะฮะ มี2สีให้เลือกมีขาวมุกกับมีดำ นะครับถ้าสีดำจะถูกกว่าขาวมุก 7,000 ฉะนั้นผมจะสรุปง่ายๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมถ้าท่านใดอยากได้ตัวแคปยกสูงแบบนี้หรือว่าไม่ใช่ X Series ก็แล้วแต่ นะครับที่ท่านจะซื้อแคปยกสูงเนี่ยแล้วท่านอยากได้ขาวมุกเนี่ยจะมีแค่รุ่นเดียวเท่านั้นก็คือ X Series นอกนั้นจะไปอยู่ใน4ประตูหมดสำหรับตัวสีขาวมุก นะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นชุดแต่งเฉพาะนะครับทำให้ดูสปอร์ตนะตัดดำแดง นะครับมีสติกเกอร์เขาค่อนข้างละมุนนะคุณผู้ชมดูนะ แบบทำมาเป็นเทาอ่อนๆไม่ให้ดูตัดแบบว่าคือมันได้ความสปอร์ตได้ความหรูด้วยนะสำหรับตัวยกสูงของ X Series เนี่ยดูอย่างเห็นไหม ตัดสติกเกอร์มาแบบละมุนละมุนคือไม่ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าตัดจนเด่นมากนะแต่ว่าใช้กระจังหน้าดำใช้ โลโก้อีซูซุสีแดงเข้ามานะครับเพิ่มความดุดัน นะครับให้มันสปอร์ตและละมุนด้วยนะ สำหรับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับเป็นยาง Bridgestone ล้อแม็กก็ทำสีดำเงามานะครับ X Series เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงแคบหรือ4ประตูถ้าล้อของเขานะจะดำหมดเลยนะคุณผู้ชมมาในโทนสีดำหมดเลยนี่แล้วก็มีโลโก้ตัว X มาให้แบบนี้นะฮะ roll bar ข้างหลังนะครับเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นที่ทาง isuzu ใส่มานะครับผมนี่ ก็บางคนเรียก roll bar แต่จริงๆก็เรียก sport bar ก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีลูกเล่นมีลวดลายนะครับ นี่ detail ละเอียดเล็กๆน้อยๆใส่มาให้เรียบร้อยหมด นะฮะแล้วก็ ไฟท้ายนะครับตัวนี้จะเป็น LED นะครับเป็นไฟท้ายไฟเบรก LED นี่เห็นไหมไฟเบรกมันจะเป็น2ดวงนี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับสำหรับที่ใส่มานะแล้วก็มีโลโก้ข้างหลัง X Series นะฮะ นี่สวยงามนะครับก็ สุดท้ายอยู่ที่เราตัดสินใจว่าอยากได้แบบไหนอยากเอาไปใช้งานแบบไหนเนาะหลากคนหลากความคิดหลากมุมมองหลากความชอบเอาเป็นว่าตัดสินใจเอาละกันนะครับว่าเราชอบแบบไหนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะ <laughs> จะ8 โมงแล้วยังไม่ได้สแกนนิ้วโอเคเดี๋ยวผมขอไปสแกนนิ้วแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผม ปิดท้ายด้วยพี่ใหญ่สวัสดีครับ